สวัสดีค่ะ แอดวานเองนะคะ ก็ episode นี้แอดวานก็จะมารีวิวค่ะ เล่าตอนที่ หก นะคะ ว่าเกิดอะไรขึ้นในเรื่องบันทึกจอมโจรขุดสุสานตอนเสียงแห่งความสุขุมค่ะ อูเสียแล้วก็เสี่ยวเก๋อนะคะ ก็ยืนมองร่างของทหารกระดาษที่ถูกไฟเผาไหม้ล้มลง อูเสียพูดกับเสี่ยวเก๋อว่าเจ้าอ้วนตายแล้ว พาเขากลับบ้านกัน อูเสียหันหลังกลับเพื่อที่จะตรงไปที่ศพของพางจือ ทันใดนั้นเอง หอกของทหารก็ลอยออกมาจากกองไฟ หวังจะพุ่งไปที่อูเสีย แต่เสี่ยวเกอเอาตัวเองรับหอกนั้นไว้เอง ทำให้เสี่ยวเกอโดนหอกแทงที่หน้าอก เลือดของเสี่ยวเกอกระเด็นใส่หน้าของอูเสีย หอกนั้นสลายไปพร้อมกับเสี่ยวเกอที่ค่อยๆล้มลง อูเสียรับร่างของเสี่ยวเกอไว้ได้ทันอูเสียเรียกชื่อเสี่ยวเกอและบอกเสี่ยวเกอว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเสี่ยวเกอเสี่ยวเกอยิ้มให้อูเสียก่อนที่เขาจะสิ้นใจ หลิวซางเห็นดังนั้นก็ต่อว่าอูเสียว่าเจ้าอ้วนก็ตายแล้วตอนนี้เสี่ยวเกอก็ตายแล้วทุกคนตายหมดแล้วเพราะว่านายอีกไม่นานนายก็จะตายแล้วแต่ตอนนี้นายจะให้เพื่อนของนายทั้งหมดตายไปกับนายด้วยใช่ไหมอูเสียทำไมนายถึงเห็นแก่ตัวแบบนี้ อูเสียตะคอกกับหลิวซางว่าหุบปากแล้วก็บ่นพึมพำกับเสี่ยวเก๋อว่าเสี่ยวเก๋อจะตายได้ยังไงเขาคือจางฉีหลิงเขาจะตายยังไงเสี่ยวเก๋อไม่มีวันตายใช่ไหมเสี่ยวเก๋อเสี่ยวเก๋อ อูเสียเขย่าตัวของเสี่ยวเก๋อให้ฟื้นแต่มือของอูเสียดันไปโดนเลือดของเสี่ยวเกอพอดีเขาจึงผละตัวเองออกไปและพูดว่าเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้เสี่ยวเกอไม่ได้ตายเพราะฉันเสี่ยวเกอไม่ได้ตายเพราะฉันเจ้าอ้วนเจ้าอ้วนก็ตายแล้วเจ้าอ้วนตายเพราะฉันเจ้าอ้วนตายเพราะฉัน ฉันยังไม่ตายพวกนายจะตายได้ยังไงฉันยังไม่ตายพวกนายจะตายได้ยังไงพวกนายไม่ได้ตายเพราะฉันไม่ใช่ฉันไม่ใช่ฉันก็คือตอนนี้นะคะอูเสียสติหลุดไปแล้วค่ะคำพูดสุดท้ายที่อูเสียพูดดังมากทำให้อูเสียหลุดออกจากภาพหลอนและพบว่าตัวเองกำลังยืนมองภาพวาดบนฝาผนังที่ทำให้เขาเห็นภาพหลอนอยู่อูเสียคิดในใจว่าภาพฝาผนังภาพฝาผนังมีอะไรแปลกๆภาพหลอนนี่คืออาการภาพหลอนเมื่อคิดได้อย่างนั้นอูเสียก็ไอและก้มลงเพื่อไม่ให้เห็นภาพฝาผนังประจวบเหมาะกับที่พางจื่อเดินมาเจออูเสียพอดีพางจื่อพูดว่าเทียนเจินในที่สุดก็หาตัวเจอไม่เป็นไรใช่ไหม ทำให้อูเสียนึกถึงเหตุการณ์ที่เป็นจุดเริ่มต้นของภาพหลอน และถามพางจื่อว่า นายซ่อนรูปปั้นเทพลุยกงทองเอาไว้สินะ ทั้งสองมองหน้ากัน พางจื่อเลยถามอูเสียกลับว่านายรู้ได้ไงว่าเป็นรูปปั้นเทพลุยกง ฉันเป็นหลานคนหนึ่งไง คุณปู่อยู่นี่ พางจื่อฝากรูปปั้นไว้ที่อูเสีย อูเสียนำรูปปั้นวางลงบนพื้น และใช้ไฟฉายส่องดูรูปปั้นอันนั้น พร้อมกับที่พางจื่อเริ่มเดินสำรวจรอบๆห้อง และพูดว่ารู้แล้วอาสามมาที่นี่ทำไม ไม่ได้มาเพื่อฟังเสียงฟ้าร้อง มาเพื่อหาสมบัติต่างหาก ยังทำเสียโออาในขณะที่อูเสียกำลังส่องดูรูปปั้นเหตุการณ์ที่พางจื่อและเสี่ยวเกอถูกฆ่าตาย ก็วนกลับมาทำให้อูเสียเรียกพางจือจนสุดเสียงว่าเจ้าอ้วนอย่าจับ อย่าจับรูปปั้นเทพลุยกง อย่าจับรูปปั้นเทพลุยกง พร้อมกับดึงตัวพางจือออกมาพางจือสงสัยจึงหันไปถามอูเสียว่าอะไร นี่เป็นอะไรของนายเหรอถึงไม่ให้ฉันจับ อูเสียตะคอกใส่พางจือว่าถ้าไม่อยากตายก็อย่าจับ พางจือตกใจในความจริงจังของอูเสีย จนเขาตอบอูเสียกลับไปว่า ฉันไม่จับก็ได้ พอใจยัง งั้นฉันดูภาพฝาผนัง อูเสียห้ามไม่ให้พางจือเดินไปและพูดว่าภาพฝาผนังก็ห้ามดูพางจือเริ่มโวยวายอูเสียว่าภาพฝาผนังก็ห้ามดู อะไรเนี่ย จนอูเสียพูดว่าเจ้าอ้วน ฉันจะบอกอะไรให้ เมื่อกี้ตอนฉันมองภาพฝาผนัง รู้สึกเหมือนโดนสะกด ทำให้เกิดภาพหลอน ที่เนี่ยผิดปกติเกินไป ไม่ควรอยู่นาน เมื่อก่อนอาสามพูดไว้ว่าภาพฝาผนังของด้านล่าง มีของที่น่าสงสัยซ่อนไว้มากมายเพื่อเอาไว้หลอกล่อโจรขุดสมบัติ พวกเราจะโดนของไม่ได้ พวกเราต้องกลับไปอย่างปลอดภัย พางจือได้ฟังก็บอกอูเสียว่างั้นไปกันเถอะ พางจือหันไปมองภาพฝาผนังและพูดว่าเกิดภาพหลอนขึ้นจริงๆ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ไหวแล้ว เกิดภาพหลอนแล้ว ภาพหลอนเยอะแยะ เป็นภาพหลอนทั้งหมดและพางจือก็อุ้มรูปปั้นเทพลุยกงทองเดินออกไปจากห้อง และหันมาบอกอูเสียว่า เดี๋ยวฉันพาไป ตรงนั้นน่ะมีภาพฝาผนังเยอะมาก ฉันดูหมดแล้ว ไม่เห็นเกิดภาพหลอนเลย เร็วๆหน่อย ภาพหลอนเหรอ พฤติกรรมของพางจือทำให้อูเสียถึงกับกุมกระหมับและพูดบอกมาว่า ไอ้เจ้าอ้วนวางรูปปั้นเทพลุยกงลง แล้วอูเสียก็เดินตามพางจือไป ทางด้านของหลิวซาง หลิวซางคือคนที่หูแบบดีมากๆนะคะ หลิวซางก็บอกกับเสี่ยวเกอว่า ไอดอล เดินไม่ไหวแล้ว พักก่อน พักก่อน พร้อมกับตีขาของตัวเองทั้งสองข้าง ส่วนเสี่ยวเกอก็ยืนสำรวจบริเวณรอบๆอยู่ หลิวซางพูดต่อว่าไอดอล หน้าฉันเลอะ ขอเช็ดหน่อย นายเช็ดหรือยัง พร้อมกับหยิบทิชชู่เปียกมาเช็ดหน้า พร้อมกับสาดไฟฉายไปที่เสี่ยวเกอและถามว่า นายเช็ดแล้วหรือยัง นายจะเช็ดหน่อยไหม เสี่ยวเกอไม่หันมาตอบอะไรหลิวซาง หลิวซางจึงพูดต่อว่า ฉันลืมไป เสื้อนายอะฝุ่นไม่เกาะ ฉันลืมไป ไอดอล เมื่อกี้ฉันได้ยินมาว่าวังใต้ดินราชาหนานไห่ วังนี้ไม่ใช่แค่ใหญ่แต่ยังลึกหลายชั้น ตอนนี้พวกเราอยู่ในทางดินใต้เท้าของพวกเรานะ น่าจะมีระบบระบายน้ำอยู่ ระบบระบายน้ำต้องเชื่อมกับทะเลแน่ๆ ฉันว่าตอนนี้อูซานซิงต้องออกไปจากระบบ ระบายน้ำนี้แหละแน่ๆ ลองไปหาทางออกที่นั่นกันไหมอีกอย่างนายว่าอูเสียกับเจ้าอ้วนพวกเขาหายไปไหนกัน คงจะไม่ตายไปแล้วนะ เมื่อหลิวซางพูดประโยคนี้จบเสี่ยวเกอก็หันมามองหน้าหลิวซางและเดินหนีไป จนหลิวซางต้องรีบหยิบกระเป๋าแล้ววิ่งตามไปทันที ทางด้านพางจื่อก็พาอูเสียไปสำรวจห้องที่เขาเคยสำรวจมาแล้ว เมื่อเขามาถึงก็พบว่าประตูถูกปิด พางจื่อสงสัยว่าทำไมประตูปิดแล้วล่ะเพราะว่าก่อนเขาออกไปเนี่ยเขาปิดประตูทิ้งไว้ เมื่อเข้าไปถึงพางจือก็ส่องไฟให้อูเสียดูว่ากำแพงที่ห้องนี้เป็นภาพฝาผนังทั้งหมดไม่ใช่เหรอ ค่อยๆดูไปเถอะ ฉันขอพักก่อน อูเสียถามพางจือว่าตอนที่นายมาที่ห้องนี้ร่างกายไม่เกิดอาการผิดปกติเลยเหรอ พางจือก็ตอบว่ามีอะไรผิดปกติกัน ฉันดูหมดแล้ว นายหลอกฉันสินะกลัวฉันทำลายของในนี้ อูเสียมองไปรอบๆและพูดว่าจักรพรรดิใบ้เนี่ยเมื่อก่อน อาสองเคยบอกกับฉันไว้เกี่ยวกับตำนานจักรพรรดิใบ้ เหมือนว่าภาพฝาผนังนี้ก็คือตำนานเรื่องนั้น แต่วาดไม่ค่อยเหมือนกับที่อาสองพูดเลย อูเสียจึงเล่าให้หวังพังจื่อฟังว่าเนี่ยเมื่อก่อนมีราชาใบ้คนหนึ่งได้ทำการขอกับเทพลุยกงเพื่อช่วยลูกสาวตัวเอง และเทพลุยกงก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ทำให้ฟ้าผ่าลงมาสามรอบฟ้าร้องรอบแรกแมลงสาบทะเลก็ขึ้นมาปกคลุมทุกที่ ฟ้าร้องรอบสองหอยมือคนทุกตัวก็ขึ้นมาบนบก ฟ้าร้องรอบที่สามหุ่นคนและม้ากระดาษฝืนขืนชีพ แต่เขา ยังไม่สามารถหยุดการชิงตัวลูกสาวจากจักรพรรดิได้ ในที่สุดลูกสาวก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดที่ชื่อไอก้าวกงจูฆ่าจักรพรรดิในสมัยนั้นจนตายแล้วก็นั่งเรือกระดาษลงทะเลไป เมื่ออูเสียพูดจบพางจื่อก็พูดขึ้นมาว่ามีปัญหาตรรกะของเรื่องนี้มีปัญหานายลองคิดดูลูกสาวลงทะเลไปแล้วแล้วพ่อจะมาสร้างวังใหญ่แบบนี้เพื่ออะไรให้ใครใช้ อูเสียตอบพางจื่อไปว่าก็บอกแล้วไงว่าแค่ตำนานพางจื่อก็ตอบอูเสียกลับว่าก็แค่วาดประสบการณ์ของตัวเองบนฝาผนังวังก็เท่านั้นแล้วจะวาดตำนานไปเพื่ออะไรอาจจะเป็นจริงก็ได้อูเสียเลยถามพางจื่อกลับว่างั้นนายว่าเทพลุยกงจะทำให้หุ่นคนและม้ากระดาษคืนชีพได้ยังไงพางจือตอบอูเสียว่างั้นนายก็ต้องฟังเสียงฟ้าร้องตอนที่ทีมอาสามของนายมาวังใต้ดินราชาหนานไห่ได้เอาเครื่องฟังเสียงฟ้าร้องออกไปตามหาเสียงฟ้าร้องที่เหมือนกันทุกที่ฟังเทปบันทึกเสียงฟ้าร้องฉันคิดว่าเขาอ่ะคงคิดว่าสิ่งนี้สามารถแปลความหมายของเสียงฟ้าร้องได้ ไม่แน่ในความลับนี้อาจจะมีวิธีคืนชีพหุ่นคนก็ได้อูเสียที่เดินสำรวจไปรอบๆก็พูดตอบพังจือว่าพวกเราสามารถสมมุติหลังจากที่ทีมนักโบราณคดีของอาสามมาถึงวังใต้ดินราชาหนานไห่ค้นพบเครื่องฟังเสียงฟ้าร้องแล้วทำให้เข้าใจการฟังเสียงฟ้าร้องของคนโบราณเริ่มวิจัยการฟังเสียงฟ้าร้อง พางจือตอบอูเสียกลับว่า นายว่าเครื่องฟังเสียงฟ้าร้องอยู่ที่ไหนกันตลอดทางที่มาเห็นบ้างไหมมีแต่เทพลุยกงไม่เห็นมีเลยอูเสียเลยตอบพางจือไปว่าน่าจะอยู่ในตำหนักใหญ่พางจือเลยถามอูเสียกลับว่างั้นนายว่าพวกเราตอนนี้อยู่ที่ไหนกันอูเสียตอบพางจือว่าฉันว่าที่เนี่ยเหมือนสถานที่บูชายันนายดูภาพฝาผนังพวกนี้สิแล้วก็การจัดวางนายไม่รู้สึกถึงความศักดิ์สิทธิ์เลยเหรอ พางจือตอบอูเสียพร้อมกับสาดไฟไปที่ผนังว่าฉันว่าภาพฝาผนังพวกนี้อาจจะมีความลับอยู่ก็ได้นายเชื่อไหมอูเสียถามพางจืออีกว่านายรู้ได้ยังไงพางจือก็ตอบอูเสียไปว่าฉันลองเคาะดูแล้วมันโปร่งหินตะกอนมานายมาลองเคาะดู แล้วทั้งคู่ก็เดินเข้าไปใกล้กับภาพฝาผนังรูปหนึ่งและพางจือก็เคาะแล้วก็บอกให้อูเสียฟังว่าดูสิโปร่งใช่ไหมล่ะต้องมีอะไรอยู่ข้างหลังแน่ๆจู่ๆพางจือก็มองไปใกล้ๆภาพฝาผนังและพูดว่านายดูสีพวกนี้ความสดใสนี้แถมยังกันน้ำของดีจริงๆถ้าขูดภาพฝาผนังนี้ไปได้ก็คงดี ทั้งคู่เอาตาเข้าไปดูภาพแบบใกล้สุดๆ อูเสียรู้สึกเคืองตาจึงผละออกมาจากภาพ และพางจื่อก็รู้สึกเคืองตาเหมือนกัน แต่เขาเอานิ้วที่จับสีบนภาพมาเกาตาของเขา อูเสียได้ยินพางจื่อพูดแบบนั้นจึงพูดประชดกลับไปว่า นายก็เอากลับไปทั้งวังใต้ดินเลยสิ พางจื่อตอบว่าได้สิ เอาไปกัน อูเสียจึงหันมาตอบว่านายนี่โง่จริงๆ พางจือตัดบทและพูดขึ้นว่าหาความลับกัน หาความลับ แล้วทั้งสองคนจึงตั้งหน้าตั้งตาเคาะภาพต่อไปจนอูเสียไปเคาะโดนกำแพงแตกลงมา อูเสียพูดว่าผางจือนายคิดถูก พร้อมกับเอาไฟฉายส่องเข้าไปในรูนั้นและพูดว่าข้างหลังภาพฝาผนังนั้นมีรูจริงๆ พางจือจึงเดินมาและขออูเสียดูหน่อย แล้วก็เอามือสอดเข้าไปเพื่อจะค้นหาสมบัติ และหวังว่าจะแกล้งอูเสียว่ามือติด ตอนแรกอูเสียตกใจมากที่มือพางจือติด จึงรีบช่วย แต่เมื่อรู้ว่าเขาแกล้งอูเสียก็เอามือออกทันที จากนั้นก็มีอะไรไม่รู้ เหมือนมือมาจับมือของพางจือไว้จริงๆ แต่คราวนี้อูเสียไม่เชื่อ คิดว่าพางจือแกล้งอีก พางจือจึงบอกอูเสียว่า มีมือมาจับมือของฉันไว้จริงๆ อูเสียเห็นว่ามีมือนั้นติดนานไป และดูไม่ใช่เรื่องตลก จึงช่วยดึงมือของพางจือออกมา เมื่อดึงออกมาแล้ว อูเสียก็กระเด็นตกลงไปในหลุมฝังสมบัติ และได้พบกับศพที่เพิ่งตายได้ไม่นานมาก อูเสียก็จึงนำศพพร้อมกระเป๋าสัมภาระของศพขึ้นมา เพื่อดูว่าจะมีเบาะแสอะไรไปถึงอาสามได้บ้าง ในระหว่างที่อูเสียกำลังดูสภาพและก็ฟันของศพอยู่นั้น อูเสียก็บอกพางจือไปด้วยว่าดูจากของในกระเป๋า นี่เป็นลูกทีมของอาสาม เขาตายที่นี่ เป็นผู้อาวุโสของพวกเรา พางจือก็ดันไปเจอเข้ากับเทปเสียง และถามอูเสียว่าเทียนเจิน นายไม่ได้บอกว่าอาสามเอาศพกลับไปด้วยหรือไง ทำไมร่างนี้ถึงอยู่ที่นี่ล่ะ อูเสียตอบพางจือว่าอาสามพูดจริงทำจริง การที่ศพถูกทิ้งไว้ที่นี่ก็มีแค่อย่างเดียว ตอนที่อาสามออกไปคนนี้ยังไม่ตาย พางจือตอบอูเสียกลับว่านายจะบอกว่าอาสามทิ้งคนนี้ไว้ แล้วเขาก็ตายในนี้ ไม่จริงน่าอาสามไม่ใช่คนแบบนั้น ถ้าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับอาสามของนาย ไม่ก็มีเบื้องหลังซ่อนอยู่อูเสียตรวจดูฟันของศพก็พบว่าคนนี้ตายมาได้สามสิบปีแล้ว คนนี้มีบาดแผลเยอะมาก ดูท่าเหมือนเกิดจากการข่วน แต่ว่าแผลเขาอะลึกมาก ฉันคิดว่าไม่น่าจะใช่ฝีมือของคน พอจบคำพูดของอูเสีย ผางจือก็เดินไปดูที่รูตรงกำแพงอีกครั้ง และใช้ไฟฉายส่องเข้าไปแล้วก็พูดว่า แปลกจริงเทียนเจิน เมื่อกี้ฉันเอามือแหย่เข้าไปในรูใช่ไหมล่ะ ฉันรู้สึกว่ามีมือมาจับฉันไว้แล้วก็ข่วนฉันมันมีเล็บ นายว่าผู้อาวุโสคนนี้จะถูกเจ้านั่นข่วนไหม อูเสียตอบพางจื่อไปว่าต้องเป็นภาพหลอนแน่นอนเลิกดูได้แล้วพางจื่อตอบอูเสียไปว่าไม่สิภาพหลอนอะไรมันจะจริงขนาดนั้นแล้วอูเสียก็เจอมีดเกล็ดปลาในตัวของศพผู้อาวุโส พางจื่อพูดว่าเมื่อสามสิบปีก่อนคน ยังมีคนใช้มีดแบบนี้เพื่อซ่อมภาพฝาผนังตอนนี้ก็เป็นของเก่าอันหนึ่งจู่ๆมือของพางจื่อก็ไปเจอป้ายที่สลักคำว่าศูนย์สี่สี่อูเสียเลยถามพางจื่อเจ้าอ้วนมีอะไรในกระเป๋าอีกพางจื่อตอบว่ามีเครื่องบันทึกเสียงเก่าๆอยู่อันหนึ่งอูเสียรีบตรงไปที่กระเป๋าทันทีและหยิบเครื่องบันทึกเสียงออกมาและบอกกับพางจื่อว่าเจ้าอ้วนฉันรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วทางนั้นเสี่ยวเกอก็ยังคงเคาะกำแพงเป็นรหัสมอสเพื่อติดต่อกับอูเสียและพางจื่อแต่ไม่มีใครตอบกลับมาเลยพอดีกับที่หลิวซางเดินผ่านภาพฝาผนังแล้วมองอย่างใจจดใจจ่อเมื่อเขาหันมาก็ไม่พบเสี่ยวเกอแล้วหลิวซางโดนภาพหลอนเล่นงานทำให้เขานึกถึงเรื่องที่เขาโดนแม่เลี้ยงใส่ร้ายว่าไม่ใช่ลูกแท้ๆของพ่อตัวเองและก็กำและกลัวจะโดนพ่อจุดไฟเผาแต่โชคดีที่เสี่ยวเกอเนี่ยสะกด จุดเพื่อให้เขาออกมาจากภาพหลอนได้สำเร็จด้านบนอาสองและทีมโบราณคดีก็กำลังช่วยกันตามหาทั้งสี่คนส่วนตาบอดดำได้ไปขอความช่วยเหลือจากลูกบุญธรรมเพื่อให้พาไปยังหมู่บ้านซึ่งตั้งอยู่บนแผนที่เป็นรูปหูทองคำสำริดแต่ลูกบุญธรรมก็เตือนว่าถ้าตาบอดดำจะไปต้องฝึกเรียนรู้ภาษาใบ้ไว้ด้วยเพราะที่หมู่บ้านนั้นเวลามีฟ้าร้องทุกคนก็จะเป็นใบ้และตาบอดดำก็เดินทางไปยังหมู่บ้านนั้นกลับมาที่อูเสียหลังจากที่เจอเครื่องอ่านเทปแล้วอูเสียซ่อมเครื่องอ่านเทปจนมันสามารถกลับมาใช้งานได้อีกครั้งในขณะที่พางจื่อกำลังกินมาม่าเขาก็คุยกับอูเสียไปด้วยว่าทำไมเสี่ยวเกอไม่มาสักทีจะเป็นอะไรหรือเปล่าอูเสียตอบพางจื่อไปว่าเสี่ยวเกอจะเป็นอะไรได้ยังไงเขาเป็นคนมาช่วยเราไว้ทุกครั้งเรารออยู่ที่นี่แหละเราออกไปหาพัดหลงกันได้ง่ายพางจือตอบอูเสียว่าถ้าเรารออยู่ที่นี่จะเป็นแบบผู้อาวุโสหรือเปล่าถูกขังตายอยู่ในนี้ดังนั้นต้องกินเยอะๆกินให้หมด อูเสียหันหน้ามาคุยกับพางจือว่าสัญลักษณ์ศูนย์สี่สี่นี้พิสูจน์ว่าผู้อาวุโสคนนี้ตอนนั้นลงมาด้วยกันกับพวกหยางต้ากวางในเมื่อหยางต้ากวางตายอยู่นอกวังใต้ดินก็หมายความว่าวังใต้ดินแห่งนี้ต้องมีทางออกที่อื่นแน่ๆนี่คือข่าวดีฉันยังมีข่าวร้ายอีกอย่างข่าวร้ายก็คือในเมื่อมีทางออกอื่นงั้นผู้อาวุโสคนนี้ทำไมถึงตายอยู่ที่นี่นี่แสดงให้เห็นว่าในวังใต้ดินแห่งนี้ อูเสียหันหน้าไปพูดกับพางจือและพบว่าพางจือกำลังซดน้ำมาม่าอย่างอร็ดอร่อย และถามอูเสียว่าหมายความว่ายังไง ไม่ยอมพูดนายจงใจให้ฉันกังวลใช่ไหม ถ้านายบอกที่นี่อันตราย งั้นเราก็รีบไปหาเสี่ยวเกอ เสี่ยวเกออยู่ถึงจะปลอดภัย อูเสียพูดต่อว่าถ้าเขาพกเครื่องบันทึกเสียงมา ดังนั้นพวกเขาไม่ได้เพิ่งรู้เรื่องฟังเสียงฟ้าร้องที่นี่พวกเขารู้เรื่องเสียงฟ้าร้องก่อนถึงมาที่วังใต้ดินราชาหนานไห่ ทำไมพวกเขาต้องมาที่นี่ ที่นี่มีความพิเศษยังไง ดังนั้นเราก็ต้องฟังฟ้าร้องที่นี่ถึงจะรู้ได้ ตอนนั้นพวกอาสามค้นพบอะไร ลางสังหรณ์ฉันบอกว่าในเทปนี้ต้องมีข้อมูลสำคัญแน่ ดังนั้นฉันต้องซ่อมมันให้ได้ ไม่งั้นเอางี้เจ้าอ้วนให้เวลาฉันซ่อมอีกหน่อย อีกหนึ่งชั่วโมงถ้าฉันยังซ่อมไม่เสร็จพวกเราก็ไปหาเสี่ยวเกอ ว่ายังไง พางจือพยักหน้าและตอบอูเสียว่าได้ตามใจนาย ฉันก็จะกินบะหมี่ ตรงนี้อย่างสงบเสงี่ยม นายค่อยๆซ่อมไปนะ อูเสียขอแบตเตอรี่จากพางจือ แต่พางจือให้ไม่ครบ เพราะต้องเอาไว้ใส่ไฟฉาย จนอูเสียต้องยื่นคำขาดว่าเจ้าอ้วน ฉันบอกอะไรให้นะ เปิดเครื่องบันทึกเสียงอันนี้เป็นไปได้มากว่า จะอธิบายได้ว่าทำไมอาสามกับหยางต้ากว่างเนี่ยคอยตามหาเสียงฟ้าร้อง ไม่แน่อาจจะมีเบาะแสอาสาม พางจือตอบกลับแล้วก็โยนแบตเตอรี่ที่เหลือให้กับอูเสียว่าช้าเร็วก็ต้องตายเพราะนายนี่แหละ อูเสียนำแบตเตอรี่ที่ได้มาใส่ในเครื่องอ่านเทปแล้วก็เปิดฟังนะคะ ดูบุคคลที่อูเสียพอจะรู้เมื่อได้ฟังเทปผู้อัดเสียงก็คือหยางต้ากว่าง เฉินเหวินจิ้ง นักภาษาโบราณ อาสามและหมู่เฉียไห่ ทำให้อูเสียมั่นใจว่าอาสามและทีมของเขามาที่วังใต้ดินแห่งราชาหนานไห่ เพื่อที่จะเข้ามาแปลเสียงฟ้าร้องจริงๆ เมื่อเทปเล่นไปเรื่อยๆจนถึงเสียงฟ้าร้อง มือของศพที่อูเสียผ่าขึ้นมาก็ขยับและเมื่อเทปเล่นจนจบ ศพนั้นได้หายไปพร้อมกับมาโผล่อยู่ที่ด้านหลังของอูเสียนั่นเอง โอ้โห กำลังตื่นเต้นมากๆเลยนะคะ จบตอนที่หกแล้วค่ะ ถ้าชอบนะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอดวานนะคะ รักษาสุขภาพกันดีๆ เดี๋ยวเราไปต่อกันตอนที่เจ็ดค่ะ
นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series เพื่อจะได้ไม่พลาดชมเรื่องราวดีๆนะคะ แอดหวานอัปโหลดวิดีโอทุกวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีค่ะ